สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องรู้ไว้ใช่ว่า สำหรับช่วงนี้นะครับก็มีข่าวดารา หรือว่าคู่รักดารากับรถหรู ทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีให้เห็นกันตามหน้าจอทีวี หรือทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ โดยเฉพาะรถยี่ห้อ Lamborghini ที่มีทั้งดารา นักร้อง คู่รักดารา ดีเจ คนดังๆหลายๆคนที่ชื่นชอบรถหรูยี่ห้อนี้ ทำให้เราเกิดอยากรู้ขึ้นมานะครับว่าเจ้ารถ Lamborghini ที่ชื่นชอบกันนั้นมันมีดีอะไร และถ้าเราเราท่านๆอยากจะซื้อมาขับกันสักคัน มันจะราคาคันละเท่าไหร่กัน วันนี้เราได้นำข้อมูล สิบ อันดับรถ Lamborghini ที่แพงที่สุดในโลกมาให้รับชมกัน เริ่มกันที่คันที่หนึ่ง Lamborghini Diablo จี ที วัน ผลิตขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพันหนึ่ง เครื่องยนต์ให้กำลัง ห้าร้อยสี่สิบสาม แรงม้าที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที ซึ่งมีกำลังมากกว่ารุ่นก่อนหน้า ยี่สิบ แรงม้า ทำให้เป็นที่น่าจับตามอง ท้องของรถ Lamborghini Diablo นั้นต่ำมาก มันไม่เหมาะสำหรับออฟโรด เพื่อป้องกันความเสียหายต่อแชสซี ความยอดเยี่ยมที่สุดของมันก็คือสามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน สี่ วินาที ทำให้คนรักรถต้องมีรถคันนี้ไว้ สำหรับราคาของมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ สอง Lamborghini Mansory Carbonado Apertos สำนักแต่งรถชื่อดังจากเยอรมันอย่าง Mansory ได้นำเอาซุปเปอร์คาร์อย่าง Aventador Roadster ไป modify จนกระทั่งเป็นไฮเปอร์คาร์ ซึ่งมีชื่อว่า Carbonado Apertos หรือได้รับฉายาเพชรสีดำ Black Diamond ที่ว่ากันว่าเป็นราชาแห่งเพชรตามสีของตัวถัง โดยมีจำนวนการผลิตจำกัดเพียงแค่ หก คันเท่านั้น โดยเครื่องยนต์ วี สิบสอง ของ Lamborghini ถูก modify ให้กลายเป็นเครื่อง วี สิบสอง Twin Turbo ที่มีแรงม้ามากถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม แรงม้า ตีนต้น สองจุดหก วินาที และตีนปลายติดจรวด สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สองจุดหก วินาที และทะยานได้เต็มพิกัด สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับราคาของ Mansory เคาะไว้ที่เยอรมันเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสาม ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท สาม Lamborghini Mansory Carbonado จี ที รถจากสำนักแต่ง Mansory เช่นเดียวกัน โดยทำการ Modify Lamborghini Aventador แอล พี หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ สี่ โดยติดตั้ง Turbocharger เข้ามา เครื่องยนต์ หกจุดห้า ลิตร วี สิบสอง Twin Turbo หนึ่งพันหกร้อย แรงม้า ทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ด้วยเวลาเพียง สองจุดหนึ่ง วินาที ทำความเร็วสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และราคาของมันอยู่ที่ สอง ล้านดอลลาร์ สี่ Lamborghini Pregunta Concept ใครที่มีเงินในกระเป๋า สองจุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หกสิบ ล้านบาท และต้องการซุปเปอร์คาร์ที่หายากที่สุดในโลกสักคัน Lamborghini Pregunta คันนี้ถือเป็นซุปเปอร์คาร์ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เพราะมีเพียงคันเดียวในโลกเท่านั้น Lamborghini Pregunta มาจากภาษาสเปนแปลว่าคำถาม เป็นรถต้นแบบรุ่นสุดท้ายที่ค่ายซุปเปอร์คาร์ตรากระทิงผลิตขึ้นก่อนจะถูกครอบครองกิจการโดย Audi เปิดตัวครั้งแรกที่งาน ปารีสมอเตอร์โชว์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเจนีวามอเตอร์โชว์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งได้เสียงตอบรับอย่างท่วมท้น ดีไซน์ภายนอกได้แรงบันดาลใจจากเครื่องบินรบในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เครื่องยนต์เป็นบล็อก วี สิบสอง ให้พละกำลังสูงสุดที่ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า ทำ top speed ได้ที่ สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้า Lamborghini Reventon Roadster Reventon ซึ่งเป็นภาษาสเปน และบางคนอ่านออกเสียงว่า Reventon เป็นชื่อของวัวกระทิงตัวดุที่ปลิดชีพของมาทาดอร์ชื่อดังอย่างเฟริก กัสแมน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม Reventon Roadster มีรูปลักษณ์ไม่ต่างจาก Lamborghini Reventon Coupe ที่เคยได้เปิดตัวไปแล้วในงาน Frankfurt Motor Show คือยังคงรูปลักษณ์ของรถสไตล์เครื่องบินขับไล่ Reventon Roadster จะใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด หกจุดห้า ลิตร ให้กำลัง หกร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร เครื่องยนต์ วี สิบสอง ที่ทำด้วยอลลอยทั้งบล็อก จะขับเคลื่อนผ่านระบบเกียร์ หก จังหวะ พร้อมด้วย Paddle Shift โดยใช้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายในระยะเวลา สามจุดสี่ วินาที ส่วนความเร็วสูงสุด สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะมีการผลิต Lamborghini Reventon Roadster ออกมาไม่เกิน ยี่สิบ คัน ในราคาคันละประมาณ หกสิบห้า ล้านบาท หก Lamborghini Aventador J หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสอง ที่ Geneva Motor Show ในที่สุด Aventador เวอร์ชั่นไร้หลังคา ก็ได้ผู้ครอบครอง โดยนักสะสมผู้ไม่เปิดเผยนาม ที่ควักกระเป๋าแลก Aventador J ด้วยมูลค่าที่สูงถึง สองจุดเจ็ดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดสิบสี่ ล้านบาท จุดกำเนิดของ Aventador J แบบหนึ่งเดียวในโลกคันนี้ค่อนข้างจะฉุกละหุกพอสมควร โดยมิสเตอร์ฟิลิปโป เพอรินีผู้ออกแบบทั้ง Aventador เวอร์ชันปกติและเวอร์ชัน J เพอรินีออกแบบโดยไม่มีคอนเซปต์ใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างเริ่มต้นจากศูนย์ สิ่งแรกที่เขาทำคือถอดหลังคา และโยนกระจกบังลมหน้าทั้งแผงทิ้งไปเลย แล้วใส่กระจกบังลมเล็กๆ แบบซูเปอร์ไบค์เข้าไป โดยไม่สนว่ามันจะวิ่งได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ จากนั้น Aventador J ก็ถือกำเนิดขึ้นมาในราวๆ หก สัปดาห์เท่านั้น เครื่องยนต์ยังเป็นคงเดิมเหมือนรุ่นพื้นฐานคือ วี สิบสอง ความจุ หกจุดห้า ลิตร เจ็ดร้อย แรงม้า ความเร็วสูงสุดที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถาวร เจ็ด Lamborghini Sesto Elemento Sesto Elemento หรือที่แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า Six Elemento หรือธาตุที่หก ได้รับการพัฒนาและสร้างสรรค์ขึ้นจากเทคโนโลยีทางด้านยานยนต์ชั้นสูง โดยเฉพาะในเรื่องของการนำคาร์บอนไฟเบอร์มาใช้ในการผลิต ชิ้นส่วนตัวถัง เพลาขับ และชิ้นส่วนของระบบช่วงล่าง จนทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบามากเมื่อเปรียบเทียบกับขนาด ซึ่งมีไซส์ใกล้เคียงกับสปอร์ตขนาดกลางอย่างกันยาโด โดยมีน้ำหนักอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม ในด้านสมรรถนะของการขับเคลื่อนมาจากเครื่องยนต์เบนซิน วี สิบ ที่มีความจุ ห้าพันสองร้อย ซีซี ของกันยาโดนั่นเอง มีกำลังขับเคลื่อน ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ที่ แปดพัน รอบต่อนาที และเมื่อดูในแง่แรงม้าต่อน้ำหนักแล้ว ม้าหนึ่งตัวของ Sesto Elemento ต้องรับภาระเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิโลกรัมเท่านั้น ดังนั้นในเรื่องของสมรรถนะเร้าใจแน่นอน กับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา สองจุดห้า วินาทีเท่านั้น และความเร็วปลายเกิน สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใต้รูปแบบการขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลา ว่ากันว่าโปรเจกต์นี้จะมีการผลิตออกมาขายแบบจำกัดและเพียงแค่ สิบ คันเท่านั้น ใครที่สนใจเตรียมควักเงินกันได้ เพราะค่าตัวไม่น่าจะธรรมดา ซึ่งแว่วออกมาว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สองจุดห้า ล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยแบบไม่รวมภาษีประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาท แปด Lamborghini Egoista ในวาระการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของการก่อตั้งบริษัท ทางค่ายกระทิงเปลี่ยวแห่งเมืองโบโลญญา ได้มีทีเด็ดเตรียมเอาไว้โชว์ในช่วงพิเศษ ซึ่งทีเด็ดที่ว่าก็คือ สปอร์ตที่นั่งเดี่ยวอย่างรุ่น Egoista ซึ่งตอนนี้ยังเป็นต้นแบบอยู่ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Egoista มากับตัวถังแบบที่นั่งเดี่ยว ซึ่งตอนแรกจะคิดว่าเหมือนกับรถแข่ง เอฟ วัน ซึ่งทาง Lamborghini เคยเป็นผู้สนับสนุนเครื่องยนต์ในช่วงหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเป็นการออกแบบโดยอ้างอิงจากเครื่องบินไอพ่น ซึ่งดูได้จากการออกแบบฝาครอบห้องโดยสาร ซึ่งเปิดขึ้นด้านบน ขณะที่ภายในห้องโดยสารมีการจัดเรียงอุปกรณ์คล้ายกับสิ่งที่อยู่ในเครื่องบินไอพ่น เช่นเดียวกับตัวพวงมาลัยที่ออกแบบเป็นสองก้าน ทั้งสองฝั่งคล้ายคันโยกหรือจอยสติ๊ก ราคาของมันอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านดอลลาร์ เก้า Lamborghini Veneno เปิดตัวโฉมหน้าอย่างเป็นทางการในงานมหกรรมรถยนต์ระดับโลก Geneva Motor Show ในปี สองพันสิบสาม ที่จัดขึ้นณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ กับ Lamborghini Veneno ซุปเปอร์คาร์ค่าตัวแพงลิบลิ่ว ซึ่งมีราคาเปิดตัวสูงถึง สามจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท แถมผลิตเพียงแค่ สาม คันในโลกเท่านั้น ทั้งนี้ Veneno รุ่นดังกล่าวได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองกับการก่อตั้งครบรอบ ห้าสิบ ปี โดยชื่อรุ่นนั้นมาจากชื่อของวัวกระทิงนักสู้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความดุร้ายและมีความแข็งแรง ซึ่งฆ่าชีวิตมาทาดอร์ไปแล้วหลายรายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสื่อให้เห็นถึงความทรงพลังของตัวรถนั่นเอง โดยเมื่อพิจารณารูปลักษณ์ภายนอกแล้ว คงพูดได้ว่ามันดูปราดเปรียวและดุดุดันสมชื่อจริงๆ ตัวรถหลายจุดทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ ขุมพลังของ Veneno ใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง ความจุ หกจุดห้า ลิตร วิ่งด้วยกำลังสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า มาพร้อมกับระบบเกียร์ ไอ เอส อาร์ เจ็ด สปีด ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา สองจุดแปด วินาที ทำความเร็วได้สูงสุด สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะครอบครอง Lamborghini Veneno รุ่นนี้แล้วแล้วก็คงต้องขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่ารถทั้งสามคันที่ผลิตออกมามีคนจับจองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิบ Lamborghini Veneno Roadster หลังจากที่ Lamborghini เปิดตัว Veneno ก่อนหน้านี้ที่งาน Geneva Motor Show ที่ผ่านมา Veneno ได้เปิดตัวในครั้งนั้นสร้างความฮือฮาแก่เหล่าผู้เข้าชมงานและสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก และทั้งสามคันได้ถูกขายและจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เชื่อว่าวันนี้ผู้ที่จ่ายเงินจำนวนมหาศาลออกจากกระเป๋าไปในวันนั้นคงจะเสียใจไม่น้อยที่ได้ยินข่าวนี้ เพราะทาง Lamborghini ยืนยันว่าจะมีการผลิต Veneno Roadster และได้เผยรูปร่างหน้าตาอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว แต่จะผลิตจำนวน เก้า คันเท่านั้น แน่นอนว่าราคาสำหรับผู้ที่อยากเป็นเจ้าของ ต้องมีการจ่ายเพิ่มจากรุ่นคูเป้อย่างแน่นอน หลังจากที่ได้มีข่าวรั่วไหลออกมาจากก่อนหน้านี้ว่าจะมีการผลิต Veneno Roadster ตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะมีการผลิตออกมาอย่างแน่นอน แต่จะผลิตออกมาเพียงแค่ เก้า คันเท่านั้น ซึ่งราคาจะอยู่ประมาณคันละ สี่จุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับความแตกต่างของ Veneno Roadster จากรถทั่วไปมีมากมายเหลือเกิน แต่ที่โดดเด่นก็คือห้องคนขับจะเหมือนกับห้องนักบินที่เปิดโล่ง ส่วนเรื่องความเร็วสูงสุดอยู่ระดับเดียวกับรุ่นคูเป้ประมาณ สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง